แร็คหลังคา NEW PAJERO ราคาสบายกระเป๋าเรียนเชิญมาที่แร็คหลังคาตัวนี้เลยค่ะ เป็นงานของ Fast Rack นะคะ ซึ่ง Fast Rack เนี่ยเป็นงานอลูมิเนียมนะคะ และก็น็อตประกอบถาดก็เป็นน็อตสแตนเลสแท้เช่นกันค่ะ ส่วนชุดติดตั้งนะคะได้ของ SCR ราชาแร็คหลังคาเข้าไปนะคะ แน่นอนค่ะว่าแข็งแรงตรงรุ่นสวยงามแน่นอนค่ะ อย่างคันนี้นะคะ ติดแร็คหลังคาได้ในราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะ ด้วยตัวถาดของ Fast Rack ขนาดอยู่ที่1เมตร30นะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ เราทำมาเพื่อเอาใจสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการ save งบประมาณนะคะ จึงจัดตัว Fast Rack ขึ้นมาให้ แต่เรายังให้ชุดติดตั้งและคานขวางของ SCR เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวรถของคุณลูกค้านะคะ ตัว Fast Rack นะคะมีทั้งหมด 2 ไซส์ให้เลือกนะคะเมตร30และเมตร60คันนี้ติดตั้งที่เมตร30นะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ เรามีจัดจำหน่ายสำหรับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าใช้รถรุ่นไหนอยู่ ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคา หรือตัวแทนจำหน่าย SCR ทั่วประเทศได้เลยนะคะ งานดีมีคุณภาพเรียนเชิญมาที่ SCR เลยจ้ะ และไม่ต้องกังวลใจไปสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าทั่วประเทศเลยนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้งานสวยๆ คุณภาพสูงแบบนี้ไปครอบครองเลยค่ะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเราก็จะอัปเดตให้คุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ สวัสดีค่ะ